สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกานะครับผมชื่อว่า ยี่ห้อ Timex นะถ้าผมอ่านยี่ห้อผิดขออภัยนะเดี๋ยวผมให้ซิริอ่านยี่ห้อให้ฟังนะเนี่ยยี่ห้อเนี้ย เบอร์เสียงก่อน
Timex.
เนี่ยยี่ห้อเนี้ยถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะก็มาอันนี้เป็นยี่ห้อ Timex collab กับMLB หรือว่า Major League นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะพอมีคนช่วย <laughs> ประมาณนั้นแหละก็ผมว่า collab มันก็น่าซื้อนะงาน collab นะ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,079 บาท ลดราคาโค้ดลดจาก Made in Shopee ประมาณนั้นแหละ ถ้าใครอยากซื้อก็ศึกษาดีๆนะครับผมและสาเหตุที่ผมมาทำคลิปนี้นะก็เพราะว่าเพื่ออาจจะมีคนอยากจะซื้อ ยี่ห้อ Timex เหมือนผมไงก็ศึกษาได้ประมาณนั้นแต่ก็ไม่รู้จะสอนอะไร <laughs> ประมาณนั้นแหละก็มาวันนี้เรามารีวิวกันก่อนมา จัดไปวัยรุ่นก็เนี่ยครับผม Major League Baseball เมื่อกี้อ่านชื่อไม่เต็มหรือเปล่าวะประมาณนั้นแหละเบสบอลนะที่เราตีกันนะ ที่เราตีอ่ะ <laughs> ที่เราตีอ่ะ ก็มาแกะกล้องเลยกล้องซึ่งผมแกะไปแล้วแหละเอาจริงๆนี่รอบกล้องนะ งาน collab ก็ประมาณนี้กล้องสวยมากบอกเลย ดีครับดี ซึ่งข้างหลังเนี่ยตอนที่ผมแกะกล้องอ่ะผมเผื่อมีดกรีดไปด้วยแม่งเอ้ยสวยครับสวยแต่มันก็โชคดีเราแกะเลยครับแกะก็ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะ ดูนะ นี่ก็ วางครับ ดีตรงนั้นเป็นรอยเว้ยแต่อันนี้ไม่ได้เป็นรอยเลย นี่ทำแม็ก เห็นไหม ในกล้องกลับหัวนะ เปิด ดูรอบกล้องกันนะ ชิวา อันนี้ผมแกะไปแล้วอาจจะยุ่ยหน่อย ฟอบนี่เป็นไงนาฬิกาที่ผมซื้อมา อันนี้ก็เป็นทีมถ้าผมอันนี้ไปศึกษามานิดนึงนะน่าจะเป็นวอชิงตันนะ ถ้าผิดพลาดขอโทษด้วยวอชิงตันนะนี่สีชมพู ใช่ไหมข้างในเป็นสีชมพูใส่ดำนะ โฟกัสไหม ปั๊บ โอเคกล้องกูไม่โฟกัสครับโอเค นี่สีชมพูข้างในสีชมพูเป็นสายดำก็ไปหาใน Made in Shopee ได้หรือว่า Lazada ก็น่าจะมีไม่แน่ใจเหมือนกันก็เลือกร้านดีๆนะเอาจริงๆ อันนี้ผมเลือกร้านคำว่ามอเลยนะหรือว่าร้านมออะไรเงี้ยเลือกมาเขาไม่ได้จ่ายนะเว้ย เพราะใครจะจ่ายกูทอดมาก็ประมาณนี้ กล่องหน้ามากดูดิมีใบอะไรด้วยเนี่ยผมมันน่าจะของแท้แน่นอน เพราะกูจ่ายหนักนะครับ <laughs> จะถือมันเยอะนะครับสำหรับผมนะ นี่ก็ใบอะไรสักอย่าง ไม่ต้องอย่างนี้ดิ ประมาณนั้น แล้วก็ Timex มาโฟกัสกันที่เรือนนาฬิกาเห็นก็บอกว่าเปิดไฟให้กดเข้าไปหนึ่งที อู้เห็นปะกดค้างมันกดค้าง อู้สวยมากอะดูดิ แม่ สวยจ้า ถ้าปรับเวลาอันนี้พอปรับมาแล้วนะผมไม่ขอปรับนะถ้าปรับเวลาอันนี้ไปดูมาเหมือนกันนะ ไปดูมานะของคนไทยเนี่ยเห็นมีคนทำคนเดียวอะไปดูมาเขาให้ดึงออกอะ ปรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยแต่ผมขอไม่ปรับนะพอร้านปรับมาให้ผมแล้วไงผมกูปรับไม่เป็นเอาง่ายๆ ก็ประมาณนั้นเปิดไฟเท่มาก ฟู <laughs> อันนี้ก็เป็นขนาด 3.38 มม 38 มิลลิเมตร ประมาณนั้นทำมาจากทองเหลืองนะ ก็เบาดี ก็เบาดี ไม่ใช่แล้ว ประมาณนั้น ก็สวยโดยรวมเดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วกัน โอเคใส่เสร็จเรียบร้อยเป็นไงผมว่าข้อมือผมใหญ่ไปนะจริงเพราะไอ้นี่บ่อยไง เราเล่น <laughs> นี่ดู ก็สวยดี ผมชอบแหละชอบแบบเรือนเล็กๆอะผมแล้วก็แบบเป็นกลมๆแบบมีเข็มผมชอบอย่างนี้แหละเพราะเมื่อก่อนผมใส่แบบ เมื่อก่อนไม่มีนาฬิกาไม่ค่อยมีนาฬิกาแต่ก็มี นี่ก็เป็นป้ายนะ นี่ก็เป็นน่าจะป้ายราคานะ 8,000 หยวนปะไม่รู้สกุลอะไร ประมาณนี้แหละนาฬิกา มันไม่โฟกัสวะโฟกัสหน้าเราลองผมอีก นี่ เป็นไงก็น้ำหนักเบา เบาจริงเบาจริง สีดำ ก็เดี๋ยว มาจบท้ายคลิปตรงแบบให้เลยละมั้ง ครั้งแรกให้ฟอยล์มานะฟอยล์ไว้มาอันสองให้กล้อง แบบหนึ่งให้ประกอบกัน ปุ๊บหนึ่งให้ที่ให้มาปุ๊บไอตัวนี้ใส่เข้าไป ไอสองอันนี้ปั๊บ กล้องฝาปิดปั๊บ ให้มา ปั๊บเขาให้ตรงข้างๆก็มีโลโก้นี่ด้วย เมเจอร์ลีกเบสบอล เอาลืมใส่ฟอยล์ แต่ถ้าดูของแท้ของปลอมผมดูไม่เป็นนะจริงๆนะก็พยายามซื้อของแท้แล้วกันครับเพราะยังไงของแท้ก็ต้องดีฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็มีใบเสร็จนะใบเสร็จแล้วก็พร้อมกล่องประมาณนี้นะของที่ให้ผมมา ประมาณนี้มีแค่นี้แล้วก็เหรียญตัวหลักเลยนี้มีป้ายอย่างนี้ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปครับสวัสดีครับ